รถไฟฟ้าเนี่ยจำเป็นต้องใช้ยางเฉพาะ อี วี ไหม ใครจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้ เขากำหนดให้เติมแบบไหนก็เติมแบบนั้นมันไม่มีใครโง่ไปเติมลมยางให้แม่งอ่อนกว่าเดิมหรอก เอ้ยเอ้ย ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ไม่อยากจะบอกที่ขับร้อยเจ็ดสิบกว่านะเสียงลมดังกว่าเสียงยางนะ
ตอนแรกที่ทำไปมันไม่มีไง
ตอนแรกไม่มี
ก็เนี่ยกลับมาให้เช็คเนี่ยว่ามันเป็นอะไรเป็นที่โช้คหรือเป็นที่เบรก
เดี๋ยวเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวถ้าไม่หายจะให้แก้จนหายเดี๋ยวให้ดู แต่เสียงแต่เสียงยางหายลงไปแต่ผมไม่ได้ดูด้วยนะเปลี่ยนยางรถผม
ไอเสียงวูบของมึงน่ะ
ไม่ต้องไปถ่ายอะไรพี่ตรงนี้
ฮะแล้วแต่แจ่ม
สรุปไหมไปรอดไหม
ไม่ไม่ไม่เฮ้ยไปรอดดิเรายังเหลืออีกหลายคลิปเรื่องแล้วแต่แจ่มแต่ว่าวันนี้นี่อ่านแล้วเหรออ้าวอ่านแล้วเหรอมามึงถามมาเรื่องของยางรถ
แล้วแล้ว
อี วี วันนี้เราจะมาคุยกับเรื่องของอ่า BYD Dolphin นะครับที่อ่าลดราคาลงไปอีก หนึ่งแสน กว่าบาทเกือบ สองแสน นะฮะจาก หกแสนเก้าหมื่น เหลือ ห้าแสนห้าหมื่น บรรลัยกันแล้วครับทีนี้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของยางรถ อี วี ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยจำเป็นต้องใช้ยางเฉพาะ อี วี ไหมนะครับ
เฮ้ยนะเรื่องนี้เราเคยพูดไปแล้วเทปที่แล้วเราถ่ายไปแล้ว
ก็พูดไปแล้ว
ว่าเห็นเขามีในโซเชียลเขามีแบบดราม่าดราม่ากันอีกแล้วน้องพี่อ่ะน้องพี่เพิ่งไปลงด้วยอ่ะ ยังไงอ่ะ
<laughs>
เออช่องเขียวอ่ะช่องเขียวอ่ะ
ช่องเขียวเพิ่งไปลงไม่อย่างนี้อย่างนี้คือเราต้องบอกว่าคือเรื่องนี้เราก็เคยพูดก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับก็มีการทดสอบรถคือจริงๆเนี่ยเรื่องรถ
เออ
อี วี ต้องใช้ยาง อี วี ไหมเอาใช่ผมก็เคยทดสอบไปแล้วถูกไหมในคลิปเก่าที่เราเห็นเนี่ยก็มีการเทสไปแล้วลองไปแล้วหลายรูปแบบแต่ว่ามันก็ยังมีคำถามเดิมๆอยู่ลูกค้ามาหน้าร้านเนี่ยถ้าคุณเห็น เอ ซี เนี่ยลูกค้าเข้าทุกวันรถไฟฟ้าเข้าตลอดไม่ว่าจะเป็นทางแบรนด์ของ บี วาย ดี เอ็ม จี ดี พาว หรือ Tesla แม้กระทั่งรถผมเองที่ใช้อยู่ก็คือ Taycan มันก็ยังมีคำถามเดิมๆมาอีกแล้วก็บอกว่าตอนนี้เสียงจากที่เราเคยพูดไปเนี่ยเขาจะเอ็นเอียงมาในค่อนข้างที่ว่าใช้ได้คือจริงๆมันมันก็ถูกแหละไม่ผิดแต่ว่ามันไม่ทั้งหมดใช้ได้ไหมมันใช้ได้จริงบางสิ่งที่เราฟังมามันก็เหมือนจะใช่แต่มันก็ยังไม่คลายข้อสงสัยมันวันนี้เนี่ยมันก็มียางตัวใหม่ออกมาอีกหนึ่งตัวซึ่งก็เป็นยางที่ไม่ใช่ยางสำหรับรถ อี วี แต่ที่ร้านเราเนี่ยนะคนที่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะงงเอ้ยน้าแจ่มเป็นใครยังไงจำเป็นต้องเชื่อไหมเราก็พยายามจะนำเสนอแล้วก็แนะนำตามสไตล์ของผมแล้วก็เป็นประสบการณ์ในการทำรถหลายๆรุ่นนะครับจากประสบการณ์จริงใครจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้ก็ถือว่าฟังคลิปนี้ไว้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจอีกสักหนึ่งช่องทางแล้วกันอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวมันจะมีเจ้ารถรุ่นนี้เข้ามาแต่งอีกเยอะมากๆแล้วผมก็จะต้องตอบคำถามลูกค้า ซ้ำๆเดิมๆเนี่ยก็จะเอาคลิปนี้ไว้ตอบเลยสำหรับใครที่ไปร้านอื่นก็ได้หรือมาร้านผมก็ได้ยิ่ง Dolphin เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้พูดไปอะนะณวันนี้เนี่ยราคาถูกกว่ารถน้ำมันแล้วแต่ยาง อี วี เนี่ยแม่งแพงกว่า สองถึงสาม เท่ามันจำเป็นไหมขี้เกียจตอบหลายรอบก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนอ่ะคนดูถึงตอนนี้เนี่ยวิชาการหรือเปล่ามันจะน่าเบื่อไหมไม่ต้องห่วงสไตล์ AZC เดี๋ยวพาไปถลุงแน่นอนแต่ว่าเอาวันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคุณจะให้เจ้าของรถเนี่ยซึ่งจริงลองมาแล้วแหละเมื่อตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วก็หลอกเจ้าของรถไปแล้วด้วยเดี๋ยวเราค่อยไปดูคำตอบกันตอนท้ายคลิปว่าเจ้าของรถคันนี้หรือเปล่าฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะซึ่งอันเนี้ยคือยาง อี วี เนี่ยใครอาจจะ search โซเชียลมาแล้วหรือดูมาบ้างแล้วเนี่ยยางที่ออกแบบมาสำหรับรถ อี วี นะครับหนึ่งก็คือรถไฟฟ้าส่วนใหญ่เราจะคุยเรื่องของแรงม้าที่สูงแรงบิดที่สูงกว่ารถปกติแล้วแรงบิดเนี่ยมันออกมาอย่างรวดเร็วมันไม่รอรอบนะครับเหมือนรถน้ำมันเพราะฉะนั้นยางที่จะใช้กับรถไฟฟ้าเนี่ยหนึ่งต้องรองรับแรงม้าแรงบิดที่สูงนะซึ่งเราก็พูดไปแล้วไงว่าถ้าเป็นยางที่เป็น High Performance มันก็ต้องใช้ได้เพราะยางที่เป็น High Performance เนี่ยมันรองรับแรงม้าสูงอยู่แล้วแรงบิดสูงอยู่แล้วคุณก็ดูตามสเปคยางสิไม่ใช่ว่าใช้รถไฟฟ้าแรงม้าสูงแต่ดันไปใช้ยางเรเดียลเกรดต่ำอย่างเงี้ยก็จะตอบเลยว่าใช้ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นยาง อี วี แต่ถ้าแรงม้ารถขนาดนี้ยางที่เราเลือกใช้เป็นยางที่ไม่ อี วี แต่ดันเป็นยางที่สมรรถนะสูงผมก็ตอบว่ามันใช้ได้เพราะนั้นวันนี้ข้างหลังเรา Dolphin สองร้อยม้าถูกไหมแรงบิดเนี่ยสามร้อยนิวตันเมตรอย่างเงี้ยอย่างยางเนี่ยที่ใส่อยู่ในวันนี้เราเป็นยาง Nexen เอส ยู หนึ่ง นะครับซึ่งมันได้อยู่แล้วเพราะนั้นอย่างนี้ผมก็จะตอบเลยว่าใช้ยางธรรมดาได้อ่าแต่ถ้าคุณไปเอายางแบบกระหลงโป้งยางเกรดต่ำเงี้ยก็ใช้ไม่ได้ไงต้อง อี วี ไงอ่ะอีกหนึ่งเรื่องคืออะไรน้ำหนักรถเนี่ยนะครับน้ำหนักรถ อี วี เนี่ยมันหนักแบตรถเล็กก็จริงแต่ปรากฏว่าบางทีรถคันเล็กๆเงี้ยน้ำหนักมันเยอะบางคันเนี่ยสองตันอย่างเงี้ยสองตันกว่าอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยเจ้า Dolphin เนี่ยหนักอยู่ประมาณตันหกซึ่งจริงเนี่ยรถเก๋งเนี่ยมันหนักแค่ตันเดียวตันสองเต็มที่โดยปกติรถไซส์ประมาณเนี้ยจะหนักอยู่ประมาณตันสองแต่พอแม่งเป็นรถไฟฟ้าแม่งหนักตันหกตันเจ็ดในรถไซส์นี้น้ำหนักมันเยอะเขาก็จะไปพูดกันถึงเรื่องว่าคุณก็จะต้องไปเทียบกับ load index ก็คือ load ของการรับน้ำหนักของยางนะครับบางคนก็พูดไปถึงเรื่องของการเติมลมยางผมผมว่ามันมันมัน มันไม่เกี่ยวคือเขากำหนดให้เติมแบบไหนก็เติมแบบนั้นมันไม่มีใครโง่ไปเติมลมยางให้แม่งอ่อนกว่าเดิมหรอกอันเนี้ยผมว่ามันไม่ใช่พอยที่ต้องพูดนึกออกไหมครับคนเขาเติมลมยางเขาก็เติมตามสเปคอยู่แล้วประเด็นเนี่ยยังไงมันก็ต้องดูในเรื่องของ load index นะครับในเรื่องของการรับน้ำหนักซึ่งอย่างเงี้ยเจ้ายาง Nexen เอส ยู หนึ่ง เนี่ยสเปคเขาบอกอยู่ว่า load index ก็คือ
เก้าสิบห้า วาย
ซึ่งมันรับน้ำหนักเนี่ยต่อหนึ่งล้อก็คือ หก ร้อยเก้าสิบกิโลมั้งหกร้อยเก้าสิบคูณสี่เป็นเท่าไหร่คือประมาณสองตันกว่าเพราะนั้นมันเกินอยู่แล้วก็ถือว่าใช้ได้อย่างที่บอกอันเนี้ยไม่ใช่ยาง อี วี นะอ่ะแต่ตามสเปคใช้ได้ถูกไหมครับอ่ะเรื่องของแรงม้าแรงบิดเรื่องของน้ำหนักที่มันต้องคำนึงถึงนะครับที่เหลือคือเรื่องของอะไรประหยัดน้ำมันอ่ะเขาก็จะมี rate บอกนะครับในการประหยัดน้ำมันจริงๆเมื่อก่อนมันก็ไม่มีหรอกนะครับมันเพิ่งจะมีมาไม่กี่ปีให้หลังเนี่ยเพราะว่าเริ่มรักโลกขึ้นมันก็มีเป็นจุดขายเมื่อก่อนก็เอาเรื่องของการประหยัดน้ำมันเนี่ยมาเป็นจุดขายยางแล้วนะการตลาดอ่ะจริงๆมันมีมานานแล้วตอนนี้มันก็เปลี่ยนเรื่องของการประหยัดน้ำมันเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรื่องของรถ อี วี ด้วยเพราะคนคุยถึงเรื่องรถ อี วี ก็จะคุยกันถึงเรื่องของระยะวิ่งประหยัดพลังงานไหมนะครับบางคนก็จะดูที่ดอกยางดอกละเอียดก็จะประหยัดกว่าดอก racing อ่าโครงสร้างยาง compound ยาง tread wear เท่าไหร่อ่าจำเป็นไม่ต้องสามร้อย สามร้อยกว่าหรือ tread wear ต่ำจะใช้ไม่ได้ต้อง tread wear แข็งๆซึ่งถามว่ามีผลไหมมันมีผลในเรื่องของโครงสร้างยางในเรื่องของการออกแบบยางผมก็พูดไปแล้วแหละในคลิปที่แล้วว่ามันไม่ได้ดูเพียงแค่ลายดอกยางเท่านั้นมันจะต้องดูในเรื่องของน้ำหนักการไหลลื่น compound โครงสร้างเพราะรถมันมีทั้งไม่ได้ไม่ได้วิ่งอย่างเดียวรถมันมีทั้งวิ่งด้วยเบรกด้วยอ่าพวกนี้มีผลหมดเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของการประหยัดพลังงานเนี่ยโอเคถ้าดอกคุณซิ่งยังไงคุณต้องกินพลังงานมากกว่าดอกแบบเรียบๆอยู่แล้วแต่เผอิญก็อย่างที่บอกครับเจ้ายางตัวนี้เขาก็มีการออกแบบซึ่งจริงดอกอันนี้ก็เป็น all terrain นะไม่ใช่แบบบ้านจ๋านะแล้วก็ค่อนข้างที่จะกึ่งไปทาง racing นิดๆด้วยนะครับจากการออกแบบดอกยางซึ่งดอกยางของเจ้าตัว Nexen เอส ยู หนึ่ง เนี่ยร่องรีดน้ำด้านข้างเนี่ยอ่ะมันก็สามารถทำให้ช่วยน้ำออกจากหน้ายางได้อย่างมีประสิทธิภาพถูกป่ะเวลาขับเปียกอย่างเงี้ยหรือร่องน้ำตรงกลางเนี่ยอ่ะรีดน้ำทีเนี้ยในเรื่องของไอ้ไหลยางนี่แหละครับที่เรียกว่ามันจะทำให้ยึดเกาะถนนไหมเข้าโค้งได้ดีไหมแข็งแกร่งแค่ไหนไอการควบคุมลายดอกยางแบบพิเศษเนี่ยไอการควบคุมเสถียรภาพและความแม่นยำเนี่ยนี่แหละตรงนี้แหละครับผมบอกว่ายางตัวนี้ดอกเขาก็ไม่ได้แบบบ้านจ๋านะกึ่งกึ่ง racing ด้วยซ้ำซึ่งอย่างดอกยางเจ้าตัวนี้เมื่อกี้พูดไปว่ามันไม่ใช่ดอกบ้านด้วยซ้ำมันกึ่ง racing ด้วยซ้ำนะครับซึ่งวันนี้ลองให้ดูแล้วว่าดอกตัวนี้เอาไปใช้งานจริงๆเป็นยังไงเพราะมันจะโยงไปถึงอะไรรู้ไหมมันจะโยงไปถึงข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเสียงอันเนี้ยสิ่งหนึ่งที่วันนี้ลองให้เห็นกันชัดๆก็คือเขาเน้นเลยว่ายางตัวนี้เป็นยางแบบสปอร์ตซึ่งจะเอามาใช้ในรถไฟฟ้ารถ อี วี ได้เพราะเงียบคุณเชื่อไหมล่ะไปดูบรรยากาศตอนกลางวันก่อนเป็นอย่างไรไปชมครับ อ่าอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเรียวๆกันเลยครับก็เดี๋ยวเราลองอันนี้ก่อนในเรื่องของประสิทธิภาพยางกันสักนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันยังไง นะครับ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยยางมันก็เกาะเหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย คือเราก็จะพูดกันถึงเรื่องยางเนี่ยว่ารถไฟฟ้าจำเป็นต้องใช้ยางที่ผลิตมาสำหรับรถไฟฟ้าหรือรถ อี วี โดยเฉพาะหรือเปล่านะฮะทีนี้เรามีเจ้ายางตัวนี้อยู่ในมือนะครับก็คือเจ้า Nexen อยู่ในมือพอดีนะครับแล้วก่อนหน้านี้ ไอ้เจ้าของรถเนี่ยต้องบอกกันเลยนะ เรื่องเยอะจะเอาไอ้นี่จะเอาไอ้นั่นจะเอาอันนั้นจะเอาอันนี้คือรถคันนี้ใส่สตาร์ทปรับเกียร์ไปแล้วนะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วแหละว่า Dolphin เนี่ยนะครับรถเนี่ยช่วงล่างเดิมๆมาเนี่ยคือคือพูดง่ายๆเนี่ยถ้าคนขับรถเร็วก็ขี่ไม่ได้ล่ะทั้งกระเด้งและก็ทั้งไม่เกาะด้วยนะครับ แล้วคันนี้เขาจะเอาทั้งสวยจะเอาทั้งเกาะแล้วจะเอาทั้งแบบเบรกเบอร์เขาก็ใส่นะชุดใหญ่ชุดเต็ม Brembo จี ที Monoblock นะครับคันนี้เป็น จี ที เอส Monoblock ก็คือแต่งไปชุดเต็มแหละล่าสุดใช้ไปสักพักไอตอนซื้อก็ใส่ยางแบบว่าไม่ได้แพงมาก อันดับแรกก่อนเลยนะ ตอนนี้นะที่รู้สึกได้นะ ไม่ใช่เสียงหายนะ ผมเงียบ ให้ฟังเสียงยางยางอันนี้ไม่ใช่ยาง อี วี นะครับแล้วก็ไม่ใช่ยางที่เป็นดอกแบบละเอียดหวานเย็นตุ๊ดติ๋วนะยางดอกนี่ค่อนข้างสปอร์ตนะครับเสียงยางเงียบดูดิ แต่ strut เขาดีจริงๆนะใครใช้ Dolphin นะอย่าลืมนะใครไปใส่สตรง strut ที่อื่นมาแล้วไม่เฟี้ยวมานี่นะเดี๋ยวเซ็ตให้ใหม่นะรถไฟฟ้านะช่วงนี้ไม่ค่อยอัพด้วยไม่ค่อยอัพงานเท่าไหร่นี่ โหไม่อยากจะบอกที่ขับร้อยเจ็ดสิบกว่านะ เสียงลมดังกว่าเสียงยางนะ เฮ้ยข้อดีได้ได้อย่างหนึ่งเรื่องความนุ่มนวลก็ถือว่าโอเค นี่นี่นี่ดูโค้งหน่อยไหมหมุนก็หมุนดิครับ หมุนก็หมุนเลยครับป๊าบเขาให้ เอ้ย โอ้ยได้อยู่เนี่ย เฮ้ย อ่าเนี่ยนี่ขับแบบใช้งานจริงเลยนะ โค้งเคิงเลยนะ เออ เฮ้ย เฮ้ย เอียกเลยเอียกอ่ะ เขาเบรกเขาใหญ่ด้วยคันนี้ เมมโดเมมโด เห็นไหมผม rolling ผมเอาไปลองขับดูเทียบกับยางก่อนหน้านี้ผมขอไม่เอ่ยแบรนด์แล้วกันเป็นยางที่ค่อนข้างที่จะ racing แล้วเราคิดว่ามันโอเคแล้วสำหรับรถแรงม้าขนาดนี้จนสุดท้ายเนี่ยผมเอาไอ้เจ้าของรถเลยซึ่งคนอาจจะไม่รู้ว่ารถคันนี้เป็นรถใครนะตามกระผมไปเต็มระบบแต่พูดถึงตรงนี้นะครับบางคนงงนะเปลี่ยนวิ่งใน track แบบนี้สาดโค้งขนาดนี้หรือวิ่งความเร็วสูงเนี่ยบนทางด่วนต้องเข้าใจก่อนนะว่ารถ Dolphin เนี่ยเจ้า BYD Dolphin ถ้ามาที่ AZC เนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วผมจะปรับปรุงเรื่องของช่วงล่างอันนี้ต้องพูดนิดนึงเพราะรถรุ่นนี้เดิมๆมาเนี่ยโอ้โหช่วงล่างมันมันไม่ได้จริงๆนะครับที่เห็นเราขับโหดๆแบบนี้เราก็เพิ่มเติมสมรรถนะคือ strut Profender อย่างคันนี้เราใส่ strut เข้าไปเป็น strut Profender ซึ่งหลายๆคันเนี่ยรุ่นนี้เขาก็ใส่ที่อื่นกันมาเขาก็บอกว่าแข็งบ้างขับไม่เห็นได้เหมือนที่น้าเวลาไปทดสอบไม่เป็นไรอันนี้เราพูดเผื่อไว้เลยนะครับใครใส่ strut รุ่นนี้มาแล้วขับไม่ดีแวะมาที่นี่เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับแต่ถ้าเนี่ยใส่จากเราเนี่ยนอกจากคุณจะได้ความนุ่มนวลแล้วว่าไอ้คันนี้มันนั่งทั้งบ้านนะเมียลูกอีกสองอะทุกวันเบรกผมปรับปรุงสมรรถนะไปแล้วคันนี้อย่างที่เราเคยเห็นนะครับทำทั้งช่วงล่างแล้วก็เบรกหน้าหลังเนี่ยเป็น Brembo monoblock เนี่ยเรียกว่าแบบเต็มพิกัดเพราะนั้นเนี่ยก็เลยกล้าใส่เต็มอย่างที่เห็นนะครับนะแต่ทีนี้ผมพูดเรื่องคุณสมบัติของยางไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะพูดกันต่อในตอนท้ายนะว่ายางเจ้าตัวนี้จริงๆเนี่ย ผมไม่ได้มา present เพียงแค่รถ อี วี นะเออนะครับมันดียังไงประวัติเข้ามายังไงเป็นยางเกาหลีนะครับและยอดขายเขาถล่มทลายนะนะแต่เรื่องเนี้ยเอาไว้ก่อนมันมีเรื่องหลังจากที่เราทดสอบไปดูเจ้าของรถกันผมลองเจ้ายางตัวเนี้ยผมหลอกแม่งเลยนะไปดูกันว่าแม่ง ไปดูกัน
ดี
อะไรเงี้ย
ก็เอารถมาทิ้งไว้ให้ไง
แหม แล้วก็ทิ้งไม่บอกทิ้งทำอะไรสรุปสรุปคืออะไรอ่ะเดี๋ยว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 นี่ขอถ่ายคลิปหน่อยนะขอถ่ายคลิปหน่อย
ก็แจ้งแจ้ง อ่า ถ่ายต้องถ่ายคลิปด้วยเหรอ
ถ่ายคลิปนิดนึงเลยมันเป็นเขาเรียกว่าวิทยาทาน
อ่า
อันนี้เราจะต้องแบบว่าบอกในเรื่องของการใช้รถ อี วี ด้วย
อ่า
อ่ะไหนขอขออีกทีที่ที่เราคุยในโทรศัพท์อะอะไรนะรถมีอาการอะไรนะ
ช่วงล่างมันดังอ่ะไม่รู้ว่าอะไรมันดังโช้คหรือเบรกแบมโบ้
ดังไง
แบมโบ้เบรกนะ แบมโบ้
แลมโบ้เบรกแลมโบ้กูนะ
แลมโบ้อ่ะ
แลมโบ้หกพอร์ต
อันนี้แบมโบ้หรือแลมโบ้
จีที เอส นะ โอ อี วิ่งแล้วมีเสียงไง
วู้นิดนึงอ่ะมัน
วูวู aerodynamic เปล่า
ตอนแรก ตอนตอนแรกที่ทำไปมันไม่มีไง
ตอนแรกไม่มี
ก็เนี่ยกลับมาให้เช็คเนี่ยว่ามันเป็นอะไรเป็นที่โช้คหรือเป็นที่เบรก
โช้ค Profender
บล็อก Profender
เบรก Brembo
อ่า
แต่วิ่งแล้วมีเสียงวู
เออใช่
เบาๆมันต้องอยู่ที่การปรับเซตนะอันนี้มันใช้เขาเรียกว่าคุณไม่เข้าใจไงคุณก็มีหน้าที่แค่แบบเข้าเกียร์จับพวงมาลัยคุณไม่เข้าใจหรอกว่าการทำรถมันคืออะไรไง
แล้วมันดังอะไรสรุป อ่า อ่า
เออมือไม่ถึงไปลองใหม่ไป ปรับไปแล้ว
อันนี้หายแล้วใช่ไหมหายหายแล้วใช่ไหม
โอ้โหนี่ ไปลองก่อนนะไม่หายไม่หายไม่รู้แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงเดียวกันหรือเปล่าคือแบบ
ว่าเสียงของผมกับเสียงของน้ามันเสียงเดียวกันหรือเปล่า
อ่า
อ่า
นี่ปรับเซตแบบระดับเทพเลย ไปลองไปลองไปลองเชิญเชิญเชิญ ขอถ่ายรูปตอนคุณไปลองให้นะ
เดี๋ยวไปลองนะแล้วเดี๋ยวถ้าไม่หายเดี๋ยวถ้าไปลองแล้วไม่หายกูจะแค่แก้จนหายอ่ะ
แล้วบอกเลยว่าเนี้ยเห็นกันทั้งประเทศมางี้ เห็นทั้งประเทศกูบอกให้นี้ไปลองก่อนเชิญเดี๋ยวเราเดี๋ยวบอก
ได้เดี๋ยวถ้าไม่หายจะให้แก้จนหายเดี๋ยวให้ดู
แกผ้าเลย
A few moments later.
ไอเสียงที่ให้เช็คอ่ะหายนะ แต่เสียงที่หายไปอีกอย่างนึงคือ เสียงเวลาวิ่งเร็วๆแล้วเสียงยางอ่ะมันหายไปอ่ะมีแต่ตอนนี้มีแต่เสียงลมเสียงอะไรเข้าแล้ว ทำอะไรกับรถฉันวะ
กูไม่ได้ทำอะไรเลยกูไม่ทำเลยปอน
คิดไปเองหรืออะไร
เปลี่ยนยาง
เออแต่เสียงแต่เสียงแต่เสียงยางหายลงไปแต่ผมไม่ได้ดูด้วยว่าน้าเปลี่ยนยางรถผม
ไอเสียงวูบวูบของมึงน่ะ เสียงวูบวูบของมึงมันคือเสียงยาง ยางมึงใช้นานแล้วยาง
ให้มาเช็คช่วงล่างต้องเปลี่ยนยาง
มันไม่เกี่ยวกับช่วงล่างนะเสียงยางยางเนี่ยมันมันคนละดอก แล้วประเด็นเนี่ยคืออันนี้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 คือตัวใหม่เลยคือออกแบบมาก็บอกว่ารถไฟฟ้าใช้ได้เลย
เออ อ๋อเหรอ
แค่นั้นเองคือยางนั้นมันเป็นมันก็ racing ยางที่มึงใส่อยู่ตอนแรกอะดอกมัน racing เยอะ
แล้วตอนนี้ยางอะไรอ่ะ
เน็กเซน
เนี่ยเปลี่ยนยางไม่บอกด้วย
เอาไม่รู้อะแต่แต่แต่เคสนี้มึงต้องออกอะออกกล้องแน่นอน
ออกกล้องหรือออกตังค์
ออกคลิป
ออกตังค์แล้วปะ
ตังตังก็เดี๋ยวว่ากัน
อ่า
ต้องเสียอยู่แล้ว
ไม่แต่ถ้ากูให้มันเช็คช่วงล่างแต่ถ้าเปลี่ยนยางแล้วก็ต้องตามนั้นน่ะ
อ่า อ่า
กูไม่จ่ายตังค์ด้วยกูบิด
ไม่มีครับที่นี่มีบิดอยู่แล้วครับไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหักค่ารถแข่ง
ว้า
เอาดูดิอ่ะใครจะบิดใครก็รอดูไก่ปอน
งั้นเดี๋ยวกูจ่ายค่ายางก็ได้เพราะรถแข่งขับไวกว่าเปลี่ยนยาง
อ่ะเป็นยังไงครับในเรื่องของการทดสอบจริงๆมันมันมันไม่ได้ทดสอบอะไรมากหรอกเราคือเราลองของกันเลยอย่างที่บอกว่า เอ เอส ซี เนี่ยนะครับคนชอบเอาของมาให้ลองเยอะชอบมาให้ test เยอะอย่างเรื่องยางเนี่ยก็มีเข้ามาตลอดแต่คือเราได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือผมเป็นคนที่ขับรถเร็วแล้วผมก็เป็นคนที่ใช้รถหลายแบรนด์หลาย weight คือมีตั้งแต่รถอีโคคาร์รถหวานเย็นไปจนถึงซุปเปอร์คาร์รถไฟฟ้าเนี่ยก็ใช้มาค่อนข้างเยอะ รถลูกค้าเนี่ย ก็มีเข้ามาทุกวันอย่างที่เห็นรถเข้ามาทุกวันทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อสำหรับสาย อี วี นะถึงแม้ผมอาจจะไม่ได้แบบโปรโมทเยอะว่าเราแบบทำเก่งทำเจ๋งอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเราก็มีรถเข้ามาให้ลองเพราะนั้นมันจะมียางแต่ละแบรนด์หลายยี่ห้อเข้ามาให้ผมได้สัมผัสซึ่งถ้ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันคุ้มค่าจริงๆอ่ะผมจะไม่พูดหรอกนะครับเพราะจริงๆผมก็ขายหลายแบรนด์แต่ถ้าคุณสังเกต Nexen จะเป็นแบรนด์หนึ่งซึ่ง ผมขายและเชียร์มานานแล้วนะไม่ใช่เพิ่งปีนี้นะถ้าใครส่องมานานจะเห็นผมว่าผมขายยางตัวนี้ตั้งแต่ไม่มีใครรู้จักนะครับยางตัวนี้เขาเป็นแบรนด์เกาหลีด้วยแล้วก็เป็นแบรนด์เกาหลีที่แบบว่าเป็นอันดับหนึ่งของเกาหลีเนี่ยสิบสี่ปีซ้อนนะเออรถที่จะใส่ยางแบบนี้ได้เนี่ยเขามีทุก segment นะครับเขามีตั้งแต่แบบเกรด compact car เกรดพรีเมียมซีดานสปอร์ตเรียกเบนซ์ บี เอ็ม เอส ยู วี พิกอัพ พี พี วี ไซส์ยางเยอะมากข้อดีคือไซส์ยางเรียกว่ามีไล่ตั้งแต่แบบรถเล็ก ยันรถนู่นอะรถตู้อะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่เราจะมาพูดนะครับคือหนึ่งเนี่ยมันผ่านเลยอันดับแรกคือเรื่องของความเงียบผมเน้นเลยว่าเป็นยางดอกที่เรียกว่าเกือบจะสปอร์ตนะจะเรียกดอกสปอร์ตก็ได้นะที่เงียบมากเงียบขนาดที่ว่าไอ้เมื่อกี้เนี่ยเจ้าของรถอะอ่ะปอนเทคอะยังแบบพูดออกมาเองอะผมบอกแล้วผมไม่ได้เตรียมนะก็ยังพูดออกมาเองเลยว่าเฮ้ยแม่งเงียบเออนะไม่ใช่แค่ว่ารถแบบนี้นะรถเกรดพรีเมียมเช่น Porsche เนี่ยเขายังเลือกเลยนะ Panamera Macan Cayenne ก็ใส่นะ แล้ว บี เอ็ม Benz Volkswagen เขาก็เลือกใช้เพราะเดี๋ยวนี้บอกเลยนะครับว่า ยางทางแบรนด์เอเชียเนี่ยมันไปไกลระดับโลกแล้วนะครับก่อนที่จะจบคลิปเนี่ยผมก็เลยกิ้งกลางไปหานะมันมีโปรอะไรเด็ดๆไหมสำหรับยาง Nexen ตัวนี้นะครับ อันดับแรกเนี่ยอันนี้คือเด็ดๆอยู่แล้วทุกคนไม่มีไม่ได้คืออะไรรู้ป่ะบาดบวมแตกนะครับอย่างแบรนด์นี้ก็คือหนึ่งปี สองหมื่นห้าพัน โลนะครับคุณซื้อปุ๊บคุณรีบลงทะเบียนลงทะเบียนภายในสิบสี่วันเนี่ยคุณรับสิทธิ์นี้ไปเลยซึ่งอันเนี้ยต้องมีนะครับแล้วส่วนใครที่อีกอย่างหนึ่งนะใครเป็นแฟนแมนซิตี้เนี่ยเขาสปอนเซอร์หลักอยู่แล้วถ้าคุณรักทีมบอลของคุณคุณก็อุดหนุนด้วยนะส่วนผมนี่อืมไม่อยากจะพูดนะก็ใส่อยู่นะ แต่ว่าถอดเสื้อมามันจะแดงๆนิดนึงนะมันมันมันก็ นิดนึงอะนะแต่ว่าเอ้ยแต่ยางเขาดีนะแมนซิตี้เขาเฟี้ยวแหละเขาก็เลยบอกว่าใครที่ซื้อยาง Nexen ภายในเดือนหน้าเนี่ยก็คือหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยขอบสิบห้าหรือสิบหกนะครับคุณก็จะได้แก้วน้ำซิ่งเก็บความเย็นส่วนใครที่ซื้อขอบสิบเจ็ดขึ้นไปเนี่ยคุณได้กระเป๋าบึ้มๆเลยหนึ่งใบเอาไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครซื้อก็อย่าลืมลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ของแถมอันนี้ต้องบอกเลยว่าใหญ่ยักษ์มโหฬารงานสร้างนะฮะไอ้นี้นอกเหนือจากไอ้บาดบวมแตกนะอันนั้นเขารับประกันทุกคนอยู่แล้วนะครับและโปรโมชั่นเนี่ยเขายังไม่ได้หมดแค่นี้นะก็จะมีเรื่องของผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการซึ่งการลงทะเบียนรับประกันเนี่ยนะนี่ผมลงไว้ให้แล้วนะครับช่องทางนะครับเพจ Facebook เนี่ย Nexen Tire Thailand นะครับหรือ B-Quik เอ็ม เอ็ม เอส ทุกสาขาหรือช่องทางออนไลน์นะครับผมก็ลงไว้ให้ตามนี้เพราะฉะนั้นวันนี้สรุปในเรื่องของยางว่ารถ อี วี เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ยาง อี วี ไหมอันเนี้ยพูดมาถึงท้ายคลิปลืมสรุปย้ำๆอีกที ใช้ได้ครับถ้ายางคุณสมรรถนะสูงพอไม่ใช่ว่ารถคุณไปเลือกรุ่นแรงม้าสูงแล้วคุณไปเอายางธรรมดาเกรดต่ำมาใส่อย่างเงี้ยไม่ได้อ่าสำหรับคนที่รู้สึกว่ายาง อี วี เนี่ยราคามันสูงคุณก็ดูสเปคนะครับดูเกรดยางดูเกรดความเร็วดู load index นะครับนะว่ามันเกินกว่าแรงม้าแรงบิดของรถของคุณหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นวิธีดูง่ายๆถ้าคุณเลือกยางเป็น High Performance นะครับยางสมรรถนะสูงอันเนี้ยแพงๆอ่ะใช้ได้หมดนะนอกจากว่ารถคุณที่แม่งแบบโคตรพ่อโคตรแม่รถไฟฟ้าโคตรแรงอ่ะอันนั้นคุณก็ต้องไปเลือกยางที่แบบโคตรแพงกันอีกทีนะอย่าง Taycan Turbo S ผมอย่างเงี้ยรถแม่ง เจ็ด ร้อยห้าสิบ ม้า แรงบิดแม่งตันสองเงี้ยแรงบิด torque พันน่ะอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเลือกยางแบบโคตรแพง แต่ถ้ารถอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นที่ต้องไปซื้อยาง อี วี แพงๆ เส้นหนึ่งเนี่ยไม่กี่พันครับ อย่าง Nexen ตัวนี้ไม่กี่พัน มันเกิน limit ของตัวรถอยู่แล้วใช้ได้นะครับ แต่เลือกให้เหมาะสม เพราะนั้นคนที่ทำคลิปบอกว่าโอ้ยใช้ได้หมดแหละยางที่ไม่ใช่ อี วี ใช้ได้หมด มันก็ถูกแต่มันไม่ถูกทั้งหมด หรือใครที่แบบโอ้ยมันต้องเป็นยาง อี วี โดยเฉพาะมันไม่ใช่ว่าแหมแค่สมรรถนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใช้ได้นะครับนะประมาณนี้โอเคนะเพราะนั้น Dolphin เดี๋ยวเชื่อว่าจะต้องออกกันมาอีกเยอะ ใครที่เข้ามาที่ AZC ยางดีๆ ราคาเร้าๆ ช่วงล่างดีๆ เดี๋ยวเราจัดให้ชุดแต่งหล่อๆ อี วี ที่นี่ก็ไม่ธรรมดานะ ยาง Nexen เอส ยู วัน ของเขาก็โคตรไม่ธรรมดาเช่นกันไปก่อน สวัสดีครับ